อาจารย์ครับครับ ติ๊กเนี่ย เลขศาสตร์มันได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ดีมาก ถามเนี่ยเข้าเรื่อง เลขศาสตร์ ครับ
ต่อเต่าสามคะแนนสระอิสี่ไม้ตรีเลขเจ็ดกอไก่หนึ่งคะแนน สามบวกสี่บวกเจ็ดบวกหนึ่ง สิบแปดสิบแปด
สิบห้าอาจารย์ไอ้นี่คิดเลขเก่งโอ้โหเก่งมาก บวกไงก็ได้สิบห้าบวกสิบแปด ได้สิบห้าคำว่าติ๊กผลรวมได้สิบห้า บอกว่าอะไรคู่มิตรใหญ่กำลังดาวจันทร์ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเจ้าชะตาเลยเลขศาสตร์ของมัน
ถ้าเก่งขนาดนี้นะ มีอีกชื่อหนึ่ง
ได้น้อง
อลงกตอลงกต บอดบอด
เลขศาสตร์ บอกมาแล้ว ได้สิบแปด
สิบแปดใช่ไหมสิบแปด สิบแปดสิบห้าสิบแปด อ้าวอาจารย์ไปไหนอาจารย์ ไปไหน
ใส่ใจหายตัวได้ อยู่วัดไหนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆ